อ้าวพ่อหนุ่ม เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เหรอ เธอรู้ไหมว่าห้องนี้อ่ะ มีผู้หญิงเคย
ผมไม่เชื่อหรอกป้า ผีมีจริงที่ไหน
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห โคตรคลาสสิก ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แกลบหลู่ฉัน ฉันจะเอาแกไปอยู่ด้วย
ฉันน่ะไม่ไปหรอก เธอมาอยู่กับฉันดีกว่า แล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ ฉันชื่อไอ้นะ
ฉันไม่น่ากลัวเหรอวะ อ้าว ลืมไป ผีไม่มีเงา
ว่าไง จะมาอยู่ด้วยกันเปล่า ถ้ามาอยู่ก็ช่วยเก็บของด้วย เอ้า ยืนทำอะไรอ่ะ ไม่เมื่อยเลยไง มานั่งดิ ไม่ต้องนั่งแล้ว เอาไปเก็บใส่ตู้ดิ ไว้ อยู่ด้วยกันก็ทำงานหน่อย
โอ๊ย
เธอ มากินข้าวได้แล้ว แล้วฝากดูห้องด้วยนะ
นี่ฉันต้องกลัวมันแทนไหมเนี่ย ช้อนก็ไม่ให้
โอ้โห นอนเป็นห้องตัวเองเลย ตื่นเว้ย ตื่นได้แล้วเว้ยโอ้ยตื่น นอนเป็นคนเลยนะ
ถามจริงเหอะทำไมแกถึงไม่กลัวผีบ้างเลยอะ
เอ้าก่อนเป็นผีเธอก็เป็นคนมาก่อน แล้วที่ฉันให้มาอยู่เนี่ยไม่ใช่ให้มาอยู่ฟรีๆนะจ๊ะ
อ้าวยังไงอะ
แต่ที่ชวนมาอยู่ด้วยเนี่ยเพราะหารูมเมทไงค่าน้ำค่าไฟค่าห้องหารด้วย
แล้วฉันจะไปเอาเงินมาจากไหนล่ะ
ก็ไม่รู้ดิไปหามาถ้าหาไม่ได้นะฉันจะไล่เธอออกจากห้อง นะ ไปหามาด้วยฉันพูดจริงนะ และข้าวอ่ะจะกินไหมเนี่ย
ก็ไปจุดธูปให้สิ
โอ้ยเรื่องมากจริงๆ
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าขาขอเลขเด็ดสักงวดเถอะฉันไม่อยากถูกไล่ออกจากห้อง
อะไรกัน เป็นผีซะเปล่า กลัวคนซะได้
ก็ถ้าฉันช่วยเขาหาเงินไม่ได้ฉันก็ถูกไล่ออกจากห้องสิคะท่าน
แกก็หลอกให้มันกลัวจนอยู่ไม่ได้เลยสิ
ไม่เอาหรอกฉันไม่อยากสร้างกรรมเพิ่มบาปที่มีก็หนักอยู่แล้ว
ฉันช่วยแกไม่ได้หรอก ฉันจะไปเอาเลขมาจากไหน
นุ่น เธอคุยกับใครอ่ะ
ก็คุยกับเจ้าที่ไง นายมองไม่เห็นหรอ
มันมองไม่เห็นหรอก ถ้าฉันไม่ต้องการให้เห็น
นุ่น จะชวนเขามาอยู่ด้วยสิจะได้หารสามประหยัดดี
ไอ้หมอนี่มันขี้งกจริงๆ แกเจอตัว secret แล้วสิ
แล้วเป็นไงเนี่ยหาเงินมาได้ไหม
ไม่ได้อ่ะฉันเป็นผีจะหางานที่ไหนทำล่ะ
แกก็ลองแนะนำให้มันซื้อเลขที่บ้านดูสิ
ลอตเตอรี่ไหมครับ พี่ครับลอตเตอรี่ไหมครับ
ไอ้ ซื้อเลขห้องดิ โอ้ วันนี้จัดชุดใหญ่เลยนะ
ขอบใจสำหรับรางวัลเลขท้ายนะรอบหน้าขอรางวัลที่หนึ่งได้ไหม
แหมหวังสูงเชียวนะ
แน่นอน
เดี๋ยวฉันมานะ
นี่ เธอต้องทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวันเลยเหรอ
หวานเยอะเนี่ย ไม่กินเหรอกินดิยังกินคนเดียวไม่หมดหรอกนะ
ลุงมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
นี่พ่อฉันเอง
ตอนนั้นลุงก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกตัดสินใจทำแบบนั้น ตอนที่เขาอยู่ ก็มีแต่ให้เขาหาเงินมาให้ ไม่เคยถามไถ่เลยว่าเขาอยู่ยังไง จนวันที่เขาจากไปลุงก็ยังโทษเขา
แล้ว ลุงมาที่นี่ทำไมเหรอครับ
ก็ลุงสำนึกได้แล้วนะสิ เลยอยากมาลาเขาไปบวช
ลุงจะไปบวชเหรอครับ
ใช่ ลุงจะไปบวชเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา ที่มาที่นี่แค่อยากจะมาบอกให้เขารับรู้
แล้วทำไมลุงถึงรู้ ทำไมถึงยังคิดว่าเขายังอยู่ที่นี่ล่ะครับ
ตั้งแต่ที่เขาจากไปเขาไม่เคยมาหาลุงเลย ไม่แม้แต่เข้าฝัน นุ่น ถ้านุ่นยังอยู่ที่นี่ พ่อจะมาบอกว่าขอโทษนะ
ผมว่านุ่นเขารับรู้แล้วแหละครับลุง
ไอมาอยู่นี่เองเหรอ คิดถึงจังเลยอะเป็นไงบ้างไม่เจอกันตั้งนาน
เราเลิกกันไปตั้งนานแล้ว จะติดต่อกันทำไมอีกอะ
ไอ้ทรายมาขอคืนดีอะ กลับมาอยู่ด้วยกันได้ไหม นะไอนะ คืนนี้ทรายขอค้างที่นี่ด้วยได้ไหม
ไม่ได้ ไอไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวจ้ะ เขาอยู่กับฉัน
ไอมีแฟนใหม่แล้วเหรอ ตบตากันปะเนี่ย
ยังไม่เชื่ออีกเหรอ ท้องโตขนาดนี้
เมื่อกี้ท้องไม่ได้โตแบบนี้นี่
คิดไปเองนะสิ ฉันท้องใกล้คลอดแล้ว ท้องแบบนี้มาตั้งแต่แรก
ใช่ ไอ้มีเมียแล้วก็มีลูกด้วยกันแล้ว พายกลับไปเถอะ
อะไรวะ
คิดได้ไงเนี่ยแผนเนี้ยแต่เกือบโป๊ะนะเพราะไม่ได้ท้องมาตั้งแต่แรก
ก็เห็นอึดอัดเลยมาช่วย
เออ ว่าแต่ช่วงเนี้ยไม่ได้ใช้เชือกแล้วหรอ
ใช่ น่าจะเป็นเพราะพ่อไปบวชให้ แต่ก็ยังไม่ได้ไปเกิด ยังต้องชดใช้กรรมอยู่
แล้วถ้าฉันตายไปก่อน ใครจะทำบุญให้เธออะ
ไม่รู้สิ เผลอๆนายไปเกิดใหม่อีก100 รอบ ฉันก็ยังต้องชดใช้กรรมอยู่
อนุโมทนาบุญด้วยนะพ่อหนุ่ม
สักใบไหมครับพี่ชายเผื่อผลบุญที่พี่ทำวันนี้จะส่งผลให้พี่ถูกรางวัลอีกรอบ
เอาใบหนึ่งก็ได้งวดนี้เลขอะไรมา
นี่เลยพี่
นี่พ่อหนุ่มป้าถามหน่อยสิอยู่ห้องนั้นน่ะไม่เจอผีบ้างเหรอ
ไม่มีนะครับป้าผมอยู่มาไม่เคยเจอเลย อันนี้เลขสวยเนาะ เอานี้แหละ
80 บาทครับพี่
นู่นนู่นนู่นอยู่ไหนเนี่ยนู่นนู่นนู่น
อะไรเนี่ย
ฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง
ฮะ รางวัลที่หนึ่ง เฮ้ยฉันดีใจด้วยนะแกแกนี่มันโชคดีจริงเลยอะ
ฉันรวยแล้วเว้ย ฉันรวยแล้วเว้ยฉันรวยแล้วเว้ย เอ้าเป็นไรอ่ะทำไมทำหน้าแบบนั้นไม่ดีใจหรือไง
แบบนี้แกก็ต้องย้ายออกไปอยู่ที่อื่นนะสิได้เงินเยอะขนาดเนี้ย
ไม่อ่ะฉันจะอยู่ที่นี่แล้วเอาเงินไปทำบุญยกส่วนบุญส่วนกุศลให้เธอด้วย
ทำไมต้องดีกับฉันขนาดนี้ด้วยอ่ะ
ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่
พาแกไปรวยอะไรมาถึงทำข้าวแจกแบบนี้
ไม่ใช่ฉันหรอก พ่อหนุ่มคนนู้น
พี่ชาย ถูกรางวัลที่หนึ่งยังทำงานอยู่เหรอครับ
เขาให้ฉันทำแจกลูกค้าทุกวันศุกร์ใจดีมากเลยแหละ
งั้นฉันก็กินฟรีได้ใช่ไหม
ได้สิแต่ต้องนั่งกินที่ร้านนะ
งั้นฉันขอกะเพราหมูกรอบนะ ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม
ครับป้า
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่แบ่งเงินให้ผมตั้ง200,000
อืม ยังไงถ้าทำบุญแล้วอ่ะอย่าลืมกรวดน้ำและพูดชื่อตามที่พี่บอกนะ
ผมไปทำมาเรียบร้อยแล้วครับ ว่าแต่เขาคือใครครับผู้หญิงที่ชื่อพรประภา
เขาเป็นน้องสาวพี่เองอ่ะ เออ พี่อยากมอบทุนการศึกษาให้เด็ก ติดต่อทางไหนได้บ้าง
งั้นพี่คุยกับประโยคได้เลยครับ ประโยคครับ พี่ไอเขาอยากมอบทุนการศึกษาให้เด็กอะครับ
เดี๋ยวป้าติดต่อให้ลูกสาวป้าเป็นครูอยู่ที่นั่น
งั้นผมฝากด้วยนะครับป้า
ได้จ้ะ
และที่โรงเรียนมีเด็กเยอะไหมเหรอครับป้า
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกโรงเรียนชานเมืองน่ะ
ขอบใจสำหรับชุดใหม่นะ
อืม มันต้องอย่างนี้ดิ ทำไมผีต้องใส่แต่ชุดขาวด้วยก็ไม่รู้
บุญที่นายกับพ่อทำให้ฉัน ฉันรู้สึกว่าฉันจะได้ไปเกิดใหม่เร็วๆนี้แหละ
ถ้าเป็นแบบนั้นนะ ฉันก็ดีใจด้วย
แล้วถ้าฉันไปเกิดจริงๆ นายจะเหงาไหม
ก็คงเหงาแหละ อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน แต่ถ้าเธอไปเกิดอ่ะ มันน่าจะดีกว่านะ
ขอบใจที่ช่วยกันมาตลอดนะ
ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่
ซื้อชุดสีอื่นให้ฉันบ้างสิ ฉันชอบสีฟ้า
ไม่เอาอ่ะ ฉันว่าสีชมพูอะสวยแล้ว
ก็ฉันชอบสีฟ้า
ก็ฉันว่าสีชมพูมันสวยแล้ว
สีนี้มันหวานไปหรือเปล่า
มันสวย
ขอบคุณนะครับพี่ไอซ์ที่ให้ของผมทุกเดือนเลย
ขอบคุณสำหรับชุดนักเรียนของลูกหนูด้วยนะคะ
ยังไงก็อย่าลืมทำบุญกรวดน้ำและเอ่ยชื่อน้องสาวพี่ด้วยนะ
ได้เลยครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่
เอาพี่ลอตเตอรี่อีกสักใบไหมครับ
เอาดิ มา วันนี้มีเลขเด็ดไหม
นี่เลยพี่ งวดนี้มาแน่ เออพี่เมื่อเช้าผมไปทำบุญมาแล้วนะครับ ถวายสังฆทานด้วย
ขอบใจมากเลยนะ
น้องสาวพี่คงได้บุญเยอะเลยนะ พี่ชายทำบุญให้ขนาดนี้
บุญที่นายทำให้ฉัน มันมากพอที่จะทำให้ฉันไปเกิดได้แล้วนะ ขอบใจนายมากนะ ที่ไม่เคยกลัว ไม่เคยทิ้ง และให้โอกาสฉันได้ไปเกิดใหม่ชาติหน้า
ฉันก็ดีใจเหมือนกันที่ได้อยู่กับเธอ
ถึงช่วงชีวิตก่อนตายฉันจะเฮงซวย แต่ช่วงเวลาที่ได้อยู่กับนายมันดีมากเลยนะ
ถ้าชาติหน้ามีจริง ก็เกิดมาเป็นรูมเมทฉันอีกนะ ฉันจะไม่ลืมเธอเลย
ฉันขอให้นายมีความสุขมากๆนะไอซ์ ฉันต้องไปแล้วนะเพื่อน
ฉันขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เธอนะนุ่น ป้าครับ พรุ่งนี้อย่าลืมอาหารกลางวันสำหรับเด็กกำพร้านะครับ
ไม่ลืมจ้าป้าซื้อของเตรียมไว้แล้ว
ไอ้วันเสาร์นี้วันพระใหญ่ไปทำบุญกับป้าไหมลูก
ได้สิครับป้า
พี่ไอซ์จนป่านนี้ยังไม่เลิกทำบุญอยู่เหรอครับ ผมว่านะน้องสาวพี่ไปเกิดใหม่แล้ว
ก็หวังว่าให้บุญนี้ไปถึงชาติหน้าเหมือนกัน
บุญน่ะยิ่งทำก็ยิ่งได้ สาธุนะลูก
เดี๋ยวรอบนี้ผมช่วยทำบุญด้วยดีกว่า